ต้องขออภัย นะครับ เนื่องจากคอมพิวเตอร์ดับนะครับ ก็ขาดช่วงไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวเช็คให้ใหม่นะครับ ต้องขออภัยนะครับเมื่อกี้คอมพิวเตอร์เกิด ปัญหาเล็กน้อยนะครับก็ทำให้ไลฟ์หลุดไป นะครับตอนนี้น่าจะกลับมาแล้วนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ การว่าง่ายนะครับเป็นการเชื่อเคารพเชื่อฟังคำที่สิ่งที่พ่อแม่สอนนะครับหรือว่าคุณครูแนะนำสั่งสอนและนำมาปฏิบัตินะครับต้องนำมาปฏิบัติ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเมื่อเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยหรือว่าคุณครูเนี่ยเขาผ่านประสบการณ์มาก่อน นะครับสามารถสั่งสอนลูกๆได้ นะครับลูกเขาเชิญเชื่อฟังนะครับเชื่อฟังแล้วนำไปปฏิบัติด้วยนะครับเพื่อให้เกิด ความเป็นมงคลความเจริญแก่ตัวลูกนะครับ ต่อไป ข้อที่3คือการรับใช้พ่อแม่นะครับรับใช้พ่อแม่นะครับรับใช้พ่อแม่ซึ่ง การรับใช้พ่อแม่ก็คือการดูแลรับใช้พ่อแม่ในเรื่องต่างๆเช่นช่วยงานบ้านบ้างหรือช่วยดูแลท่านเมื่อท่านไม่สบายนะครับ นำตามภาพเลยนะช่วยได้ในงานสิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับเช่นช่วยถูพื้นช่วยกรอกน้ำช่วยกวาดบ้าน ช่วยรดน้ำต้นไม้อะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วย นะครับ พ่อแม่นะครับช่วยงานบ้านพ่อแม่นะครับสำหรับการดูแลเมื่อท่านเจ็บป่วยนี้บางครั้งเนี่ย เราอาจจะยังเด็กเกินทำบางสิ่งไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถ ทำได้นะครับอย่างเช่นไปเอายาให้คุณพ่อเอาน้ำให้คุณพ่อนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับ นอกจากนี้เวลาลูกโตขึ้นก็จะมีสิ่งที่สามารถทำได้มากขึ้นครับ ซึ่งการรับใช้พ่อแม่นอกจากว่าจะอยู่ในมงคล38แล้วยังอยู่ในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีด้วยนะครับความกตัญญูคือการรู้พระคุณนะครับความกตเวทีคือการตอบแทนพระคุณนะครับรู้ว่าใครมีพระคุณอะไรกับเรานะครับเราก็นำไป ตอบแทนนะครับนำไปตอบแทนกตัญญูกตเวทีนะครับต่อพ่อแม่แบบนี้นะครับก็คือการรู้พระคุณว่าพ่อแม่มีพระคุณอย่างไรแล้ว เราจะตอบแทนได้อย่างไร นะครับ สิ่งเหล่านี้คือมงคล38ครับมงคล38คือ หลักธรรมสำหรับ ปฏิบัตินะครับสำหรับปฏิบัติเพื่อที่ให้เกิดความมงคลแก่ตัวเองนะครับเกิดความเจริญก้าวหน้านะครับเกิดความเจริญเกิดความดีงามนะครับซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด38ข้อแต่เรานักเรียนชั้นป .1 เราเรียนแค่3ข้อนะครับก็คือ1อะไรเอ่ยทำตัวดี1ทำตัวดีนะครับเป็นคนดีทำตัวไม่เกเรตั้งใจเรียนนะทำตัวเป็นคนดีง่ายๆเลยนะครับ2ว่าง่ายเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดาก็คือพ่อแม่นะครับแล้วก็ของครูนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้นะครับแล้วก็จะสามารถนำไปใช้ให้เกิดความเจริญกับตัวเราได้ 3รับใช้พ่อแม่นะครับดูแลพ่อแม่ช่วยเหลืองานต่างๆพ่อแม่เช่นช่วยงานบ้านต่างๆไม่เกเรนะครับช่วย งานบ้านช่วย ดูแล พ่อแม่ตอนที่พ่อแม่ไม่สบายสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการรับใช้พ่อแม่นอกจากว่าอยู่ในมงคล38แล้วยังอยู่ในเรื่องของ ความกตัญญูกตเวทีด้วย นะครับ ต่อไป จะเป็นงานที่จะให้ทำเป็นการบ้านนะครับก็คือหน้า47ให้นักเรียนเลือก นะครับ ทำเครื่องหมายถูกลงไปใน ช่องว่างหน้าข้อความโดยก็จะมีหลักอยู่นะครับตามหลักมงคล38นะครับหน้า47นะครับก็จะมี1ทำตัวดีทำอะไรบ้างทำตัวดี นะครับทำตัวดี นะครับ ทำตัวดีนะครับ มีตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานช่วยเหลือผู้อื่นอันไหนที่ใช่ ติ๊กถูกไปนะครับว่าง่าย นะครับว่าง่าย ว่าง่ายมีอะไรบ้างมีเชื่อฟังคำสั่งสอนมีปฏิบัติตามคำแนะนำที่ดีเชื่อคำชักชวนให้โดดเรียนกับของเพื่อน อันไหนที่ อยู่ในหลักธรรม ว่าง่าย ของมงคล38ก็ติ๊กถูกนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคำว่าอื่นๆอื่นๆนี่สามารถเขียนเองได้เช่นอย่างอื่นที่เราลูกคิดว่ามันน่าจะใช่การทำตัวดี หรือว่าง่ายครับ ต่อไปอันที่3ก็คือการรับใช้พ่อแม่ นะครับรับใช้พ่อแม่มีอะไรบ้างเขาให้ข้อความมาว่าช่วยทำงานบ้านดูแลรับใช้พ่อแม่ยามป่วยรับจ้างทำงานบ้านโดยขอเป็นเงินค่าตอบแทน อันไหนคือการรับใช้พ่อแม่นอกจากนี้ก็มีอื่นๆไปเขียนเพิ่มเติมมาได้ นะครับ แล้วก็ ข้อข้างล่างนะครับนักเรียนสรุปเกี่ยวกับหลักมงคล38ได้ว่าอย่างไร ครับหลักความดีที่พึงปฏิบัติเพื่อความสงบสุขหรือสิ่งที่ควรปฏิบัติเพื่อเกิดความเจริญแก่ผู้ที่ปฏิบัติ นะครับตอบอันไหนลูกก็ตอบมา สิ่งเหล่านี้คือแบบฝึกหัดหน้า47นะครับเป็นการบ้าน นะครับเป็นการบ้าน วันนี้ก็ขออภัยจริงๆนะครับคอมพิวเตอร์ อยู่ๆก็มีปัญหาขึ้นมานะครับปกติไม่ได้มีปัญหานะครับ ใส่ร้อนเกิน นะครับใช้งานมากนะครับช่วงนี้ เริ่มมีแล้ว 47เป็นการบ้านนะครับให้นักเรียนแค่ทำเครื่องหมายถูกลูกอ่านก่อนนะครับอ่านแล้วก็ทำเครื่องหมายลงไปแค่นั้นเองครับไม่ยากนะครับ วันนี้ขออนุญาต แก้ไขข้อความในช่องหนึ่งครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ถึงเวลาอันสมควรครับ สำหรับงานนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ไม่จำเป็นต้องถ่ายลงมา ในไลน์กรุ๊ปนะครับเดี๋ยวคุณครูจะส่ง ลิงก์ในการส่งงานไปให้นะครับจะส่งลิงก์ในการส่งงานไปให้ฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ผู้ปกครองส่งเข้าไปในกรุ๊ปไลน์หลายๆครั้งเนี่ยนะครับก็มันก็จะเต็มนะครับก็จะเต็มก็เข้า แล้วก็จะหนักในข้อมูลของไลน์ด้วยนะครับเดี๋ยวคุณครูฉะนั้นเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับก็ ค่อยถ่ายทีเดียวนะครับค่อยถ่ายทีเดียวช่วงประมาณสักเดี๋ยวช่วงกลางเดือนครับคุณครูจะให้ลิงก์ไปเพื่อที่จะทยอยส่ง ให้คุณครูดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ มีปัญหา ขัดข้องทางเทคนิคนะครับ เจอกันคราวหน้านะครับเจอกันคราวหน้าในวัน พรุ่งนี้สำหรับเราพอ นะครับเจอกันในคราวหน้านะครับสวัสดีครับ